สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay dot in dot th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ เกมแรกประจำสัปดาห์นี้จะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้ นอกจาก Destiny หก เกม อาร์ พี จี ชูโรงที่นำเสนอติดต่อกัน สาม สัปดาห์ ตั้งแต่ยังไม่เปิดให้บริการ ภายในเกมเป็นแนว อาร์ พี จี ที่ให้คุณสร้างทีมจากตัวละครในประเทศทั้งหมดจาก หก ประเทศ และมีฮีโร่ให้เลือกมากถึง สิบ กว่าตัวละคร พร้อมด้วยระบบ Break Skill ระบบที่เมื่อทำการเบรกไปแล้ว เมื่อใช้ skill ต่อเนื่อง ค่าความเสียหายก็จะรุนแรงมากขึ้น และกราฟิกแบบ เอช ดี น่ารักที่คุณจะต้องหลงและชอบจนวางไม่ลง ขอบอกเลยว่าคอเกม อาร์ พี จี ตัวจริงไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ หาเกมแนวแนวมอนฮันอยู่หรือเปล่า ลองเกมนี้ดูสิ กับ Project Ark เกม Action Hunting ที่ตอนนี้ได้ลดราคาเกมสำหรับชาวป๋องเขียวในราคาพิเศษเพียง หกสิบ บาทเท่านั้น และเกมนี้ก็มีในเฉพาะสาวก Android เจ้าเดียวซะด้วย ภายในเกมจะประกอบด้วยผู้เล่นทีมตัวละคร สาม คน กับการไล่ล่ามอนสเตอร์สุดโหด โดยมีประเภทอาวุธมากมายตั้งแต่หมัดยันปืนยาว เพื่อนำชิ้นส่วนมาทำชุดเกราะอุปกรณ์ คล้ายๆกับ Monster Hunter เลย แถมกราฟิกในเกมก็สวยและสะใจมากๆ คอเกม Action Hunting ต้องลองครับ เกมต่อไปเป็นเกมแนว อาร์ พี จี น้องใหม่จากค่าย Square Enix SINoALICE เกม เอส อาร์ พี จี ที่มีคนรอคอยแล้วให้ความสนใจมากที่สุดเกมหนึ่งในสัปดาห์นี้ กับระบบการเล่นที่ดูเป็น เจ อาร์ พี จี เต็มขั้น โดยตัวเกมมีระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์ รวมไปถึงระบบเนื้อเรื่องที่มีการแบ่งแยกทั้งในแบบการเล่นเนื้อเรื่องของตัวละคร เนื้อเรื่องของอาวุธ และ job class ที่แบ่งแยกชัดเจน และคอนเทนต์ multiplayer ที่สนุกอีกด้วย คอเกม เอส อาร์ พี จี บอกเลยว่าเกมนี้สนุกแน่นอนครับ มาฟังบ้านเรากันหน่อยกับเกมที่ สี่ Empire of Angels เกมที่เพิ่งเปิดตัวไปในบ้านเราไม่นานนี้เอง กับแนว Action อาร์ พี จี ที่มีสาวๆในเกมเยอะที่สุด แถมด้วยฟีเจอร์เด็ดอย่างไม่มีระบบ วี ไอ พี ให้ผู้เล่นสายฟรีต้องกวนใจเล่น โดยระบบจะมีตัวละครหญิงให้เล่นมากถึง ยี่สิบหก ตัวละคร พร้อมด้วยคอนเทนต์มันๆ ทั้ง story พี วี พี โหมด Co-op ไว้ช่วยกันกับเพื่อนๆได้ ใครหาเกมสาวๆแจ่มๆสนุกๆ ลองจัดกันได้ครับ มาที่เกมสุดท้ายกับ Decisive Battle เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี วรยุทธ์จีนกำลังภายในตัวใหม่จากทาง Snail Game กับระบบคลาสที่มีความเป็นจุดเด่นเฉพาะตัว คอนเทนต์สนุกๆ อย่าง พี วี พี ที่มีทั้งแบบ สามต่อสาม และ ห้าต่อห้า พร้อมด้วยโหมด Guild War สุดมันที่จุคนได้มากถึง หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อย โหมด raid boss สุดท้าทาย แถมด้วยกราฟิกและเอฟเฟกต์ที่ดูสนุกและมันเร้าใจ แฟนๆ เกมที่หลงไหลสไตล์กำลังภายในจีน โหลดกันได้แล้ววันนี้ครับ และนี่ก็คือ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไร สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Mustplay ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช กันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ ห้า เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ